เราคือต้นเหตุทั้งหมดในการดึงดูดทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามาในชีวิตเรา ชีวิตเราไม่มีใครทำเราทำตัวเองทั้งหมด เราให้ตัวเองทั้งหมด เราเลือกทั้งหมด เราสร้างทั้งหมด เรากำหนดทั้งหมด เราลงเล่นทั้งหมด เราคือคนที่เรียกโบกมือให้ทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามาในชีวิตเรา ไม่มีใครมาเป็นนายเหนือชีวิตเราได้ ชีวิตเป็นแบบที่มันอยู่ในจิตใต้สำนึกของเรา ความรู้สึกคำพูด ภาษาที่เราใช้และเรายังไม่ได้เปลี่ยนมัน ตราบใดก็ตามที่เรายังเป็นคนเดิมแบบที่เราเคยเป็น เราจะไม่มีทางดึงดูดชีวิตใหม่ ๆ เข้ามา เราตื่นมาแล้วใช้ชีวิตเหมือนกับว่า เราก๊อปปี้สำเนาชีวิตของเมื่อวาน ของอาทิตย์ที่แล้ว ของเดือนที่แล้ว ของปีที่แล้ว ชีวิตให้โอกาสเราได้ตื่นมามีลมหายใจใหม่ทุกวัน แต่เราเองต่างหากที่ไม่อนุญาตตัวเอง และยังคงใช้ชีวิตเหมือนกับว่าก๊อปปี้สำเนาหน้าตาชีวิตแบบอดีตแบบหนึ่งปีที่แล้วอยู่เลยทุกคำพูดที่คุณพูดออกมา มีแรงตอบสนอง ทุก action เท่ากับ reaction ทุกสิ่งที่คุณส่งออกไป ความคิดต่อให้คุณไม่พูดออกมา คนไม่รู้ แต่จิตใต้สำนึกของคุณรู้ จักรวาลได้ยิน โลกใบนี้เป็นกระจก และจะส่งทุกอย่าง กฎแรงดึงดูดพิสูจน์ที่ผลลัพธ์ คุณโกหกคนได้ทั้งโลก คุณโกหกตัวเองไม่ได้ และเราไม่สามารถจะเรียนอีกสิบคอร์สร้อยคอร์สและชีวิตจะดีขึ้นได้ ถ้าเราไม่เปลี่ยนสักอย่าง